สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เบลก็มี 7 สัญญาณค่ะ ที่บ่งบอกได้ว่าผู้ชายของคุณนั้นไม่ได้คิดจะจริงจังกับคุณนะคะ สาวๆว่ากันไหมคะว่าเวลาที่เราคบกับใครนั้น เราก็อยากจะได้ความจริงใจกลับคืนมาค่ะ หรือเราก็อยากได้ความชัดเจน คงไม่มีใครอยากตกอยู่ในสภาวะที่มันคลุมเครือหรือมันหน่วงๆข้อแรกนะคะ ลึกซึ้งแต่ไม่ถึงแฟนค่ะ เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ชัดเจนนะคะ เวลาตอนที่อยู่กับเรา2ต่อ2เนี่ย ปากบอกว่า โอ๊ยเราเนี่ยเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยเราเขารู้สึกสบายใจอยากคุยด้วย อยากมีโมเมนต์ที่ดีๆ แบบนี้ด้วยกัน พูดให้เราคิดค่ะ แล้วก็พูดให้เรารู้สึกดี แต่ไม่เคยขอเราคบด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนค่ะ ข้อ2นะคะ มักจะไม่อยู่ในเวลาที่เราต้องการเขาค่ะ เวลาที่เราต้องการเขานะคะ ต่อให้เราจะต้องการเขามากขนาดไหนนะคะ เขาก็จะไม่โผล่หน้ามาให้เราเห็นแล้วค่ะ แต่ถ้าเขาต้องการจะพบเรานะคะ เราต้องไปหาเขาทันทีเลยค่ะ นี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่าเขาไม่เคยแคร์ความรู้สึกคุณเลย หรือว่าไม่ได้ให้เกียรติคุณเลย คนแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้จริงจังหรือว่าเขาไม่ได้สนอะไรในตัวคุณเลยค่ะ เขาสนใจแต่ตัวเองนะคะ ถ้าเจอแบบนี้แล้วก็รีบถอยออกมานะจ๊ะ ข้อ 3 นะคะ ไม่อยากรู้เรื่องของเราค่ะ เหมือนมีแต่เรานะคะห่วงใยหรือว่าสนใจแคร์เรื่องของเขาอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยอยากมีเขาอยู่ในชีวิตของเรานะคะ แต่สำหรับเขาแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือรวมไปถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะทำเหมือนกับว่าเขาไม่อยากมีเราอยู่ในชีวิตของเขาสักเท่าไหร่ค่ะ จะใช้เราแค่แก้เหงาหรือว่าแก้ใคร่เป็นวันๆนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่โอนะจ๊ะ 4 นะคะ คิดแต่จะมีเรื่องเซ็กค่ะหะเอะอะอะไรก็ชวนขึ้นเตียงอย่างเดียว แบบนี้ก็ไม่โอนะคะสาวๆ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นหรือการที่เขาคิดจะจริงใจกับเราค่ะ มันต้องมองกันไกลไปมากกว่าเรื่องบนเตียงนะคะ เช่นอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเราเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กัน ต้องมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือว่าพยายามปรับตัวเข้าหากันและกันมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากเจอหน้ากันทีไรนะคะ ลงเอยบนเตียงทุกครั้งเนี่ย แบบนี้ก็แสดงให้คุณเห็นแล้วว่า ขนาดการให้เกียรตินะคะ เขายังไม่ให้เกียรติคุณเลยนะคะ ฟันธงไปเลยค่ะว่าคนที่เข้ามาเฉพาะเรื่องเซ็กส์เนี่ยเขาไม่คิดที่จะจริงจังกับคุณค่ะ เขาคิดที่จะมีคุณไว้เพื่อบำเรอเรื่องนั้นๆ อย่างเดียวนะจ๊ะ ข้อ 5 นะคะ เขาไม่เคยที่จะบอกความรู้สึกที่มีต่อคุณค่ะ แม้กระทั่งความรู้สึกลึกๆจริง ๆ ของเขานะคะ เขายังไม่กล้าบอกคุณเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ ระยะเวลาที่คุยกันนะคะ ก็หลายเดือนแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังให้คำตอบคุณไม่ได้ค่ะ หรือจะตอบว่าดูดูกันไปก่อนใจเย็นๆ ซึ่งก็ไม่ต้องไปถามอะไรเขาต่อนะคะ เพราะว่าคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงข้อ 6 กันแล้วนะคะ เมื่อทะเลาะกันคุณต้องเป็นฝ่ายง้อตลอดค่ะ บทจะรักกันนะคะ ก็จะดูง่าย ดูสดใส ดูสวยงามไปเบิด แต่พอต้องมีอะไรทะเลาะกันนะคะ สังเกตดีๆนะจ๊ะ ว่าเอะอะไรเนี่ยเขาจะมีอีโก้ที่สูงมาก แล้วเขาก็จะไม่แคร์ว่าคุณจะต้องรู้สึกยังไง ไม่ว่าคุณจะผิดหรือจะถูกนะคะ คุณก็ต้องเป็นฝ่ายที่ง้อเขาก่อนเสมอนะคะ นั่นแปลว่าเขาคนนั้นนะคะไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณเลย หรือว่าไม่ได้แบบว่าแคร์ความสัมพันธ์ว่า เอ๊ะมันจะจบลงยังไงหรือมันจะไปต่อยังไงไม่ค่ะ แล้วถ้าเจอแบบนี้นะคะ คุณสาวๆจะทนอยู่ทำไมกันล่ะคะ ก็ออกมาเถอะค่ะ เราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ สาวๆ เราไม่รู้จักเพื่อนหรือสังคมของเขาเลย โดยมากแล้วผู้ชายประเภทที่ปกปิดหรือว่าปิดบังทางสังคมของเขานะคะ มักจะเป็นพวกที่ไม่ชอบชัดเจนค่ะ เช่นไม่ยอมพาเราไปเจอเพื่อนฝูงหรือเพื่อนของเขาหรือครอบครัวของเขา มักจะมีความลับซ่อนอยู่เสมอ รู้ไหมคะว่าข้อนี้เนี่ยคะสาวๆหลายคนนะคะ ตกเป็นเหยื่อของพวกผู้ชายพันนี้ค่ะทำให้ไปเป็นเมียน้อยบ้าง เพราะว่าไม่เคยระแวงข้อนี้นะจ๊ะ ถ้าใครที่ไม่เปิดเผยสถานะทางสังคม หรือว่าทางบ้านหรือแม้กระทั่งเพื่อนหรือคนรู้จักให้คุณรู้นะคะ พึงระวังไว้นะคะ มันอาจจะมีอะไรอยู่ในกอไผ่ก็ได้นะจ๊ะสาวๆคิดเยอะๆนะคะ ลองเช็คดูนะคะว่าคนที่คุณกำลังคบอยู่นั้น หรือว่าคนที่คุณกำลังดูใจอยู่นะคะ มีเข้าข่าย 7 ข้อที่เบลเอามาพูดในวันนี้หรือเปล่า ถ้ามีนะคะ ควรที่จะ say bye bye กับเขาคนนั้นได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าคุณนะคะมัวแต่ไปเสียเวลากับผู้ชายพันนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เจ็บที่สุดค่ะ แล้วเสียเวลาแล้วเสียความรู้สึกที่สุดค่ะ เลิกที่จะทุ่มเทใจแล้วก็กายให้เขาได้แล้วนะคะ กลับมารักตัวเองค่ะสาวๆ เพราะว่ารักดีๆ ก็ยังมีรอเราอยู่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะเบลก็ขอฝากเป็นกำลังใจกับทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ และฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย